ันนี้เป็นวันที่24มกราคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่22 desp. ที่ข้าพเจ้านางสาวพระชนน์ภูพักดีขอถวายเสียงสดสาธยาพระสุภปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตาจักวารีสุอัตตาขันชันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาสุนันตุสักขโมขาทังสักขีกามิจรุปิคิริตระเถจันตาริเขวิมาเีทีเประเถจากามิตารุวะนัคขหาเนธีหาวัตุไม่ อิตเตกุมมาจะยังตุเทวาชารัทระวิสมียะขะคันธรรมภาณาคาทิปทันตาสันติเกียังมุนิวาระวจนังสาธโวมีจตุนันธรรมะสวรกคารูอายัมพัทันตาธรรมะสวรกคารูอายัมพัทันตาธรรมะสวรกคารูอายัมพัทันตามูชาพัทนาตัยอิมินาสการรนาพุทธังอภิปูเชยามิอิมินาสการรนาธรรมังอภิปูเชยามะอิมินาสการรนาสังขารปูเชยามะ บทกล่าวพระตดัชนีอรหังสัมมาสัมพุทธว่าพุทธังมวันตังอภิวาเทมีสวาพาตุภพวตาธรรมโนธรรมมณมัสซามีสุปฏิปันโนภระตุสาวกสังโฆสังขังนามามีบทสวดนมัสการสิลที่คาถานนโมตัสสะพวัตตุระหัตัวสัมมาสัมพุทธสานโมตัสสะพวัตตุระหัตัวสัมมาสัมพุทธสานโมสัตตะสะพวัตตุระหัตัวสัมมาสัมพุทธสานสสะพวัตตุรสตัวสาสัม อนาคมาะปาัพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุติยัมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปีธรรมังสารนังคัจฉามิตุติยัมปีสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปีธรรมังสารนังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสารนังคัจฉามิบสุสัจจกริยาคาถานที่เมืสารนังอัญญพุทโธเมืสารนังวรังเอตินะสัจจวัชเชนะสุดิเมหตุสัพพะทา นาทีมีสาระนังอัญยังทำมูมีสาระนังวรังเอตีนาสัจจะวชีนาสุที่มีหูต mm ุส hmm. ัพพทานาทีม hmm. ีสาระนังอ <S whisper keyboard 1970> ัญยังสังโฆมีสาระนังวรังเอตีนาสัจเจนาสุวัตติสัจจะวชีนาสุที่มีหูตุสัพพทา Hanu sa tiip di pisau, akua arahang sama sang putovi sa jarana sang panungso katoro kawitung anu tarukuli sa hamasara tis sa tahi wa manu sana putohwati, tamhanu sa tis soaka tohwa taha musanti di kua kali kue heh pasi kuo kana baca tangwe tita pove new hittis sang hanu sa tis kati panungwato sa wa kasa ngku sangku uyaia kati panungwato sa wa sangku. สามีจิตวิบันโนภาวตูสาวาสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุขรานิอัฐปุริสยุขราเอสาวะตูสาวาสังโฆอาหูเนยูปาหูเนยูทักขิเนยูอัญชลีการณียูอนุตตรังคุณนางขิตังโลกาซาปิรักนะสุแกนิทากูตานิสมาคตานิคุมาณิวารยานิวาระอันตริขิสัพภีวะภูตาสมะนา พระวันตุอโทปผิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตัสสมาหิภูตานิสามีทัสสะเพเมตังกะโรธรรมมนุสียาปชายยะิวาจารตตจะหะรันติเยพัลิงตัสสมาหิเมลขัตหาอปะมันตายยังกิจจีวิตตังอิทาวาหุรังวาสเคสุเววายังรัตนังปณีตังนันโนสังอตัติตาธิตธาคติ ค่เตนะอิทธรมบิพุทธีรัตนังปานีตังอีเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุคายังวิราคังอมตังปานีตังยะทันค่ะคาสักยะมุตมีสัมมาหิตุมนะเตนะธรรมีนะสัมมันติกิจิอิทธรมบิธรรมเอรัตนังปานีตังอีเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยมพุทธเศถุปะริวันนะอีสุจิสมาธิมะนาตติกันนะมาหุสมามิ ทิณาเตนะสม,มุนะวิชติอิทัมปีทัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสุวัติโมตุเยปุกอรากขัะสตันกัสสทาจตาริเอตานิยุคารานิโหติเตท่าขีเนยาสุขาตัสสาสาวกาเอเตสุชินานิมหา์พราะราณีอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโมตุเยสุสุปายุตามันะ สาทันเหนะมิกามินโนโคตะมะสาสะนำหิเตปัติปัตาอมะตางวิคันหะลัทา,ามุทานิพุติผู้ชัมาณาอิธรมปิสังเครตน,นังปณีตังเอเตนะสาเจนะสวดติโหตุยะทิขดิขขีโรประทหวิงสิตโตสิยาจากผูพ้พระพิมาเตพิอสัมปะะมังกัมปิโยสัมภูร ตัดทูปมังสัมปุริสังวาทามิโยอริยสัจจานิเอวจะปัสสติอิธมปิสังเครตนังปณเตังเอตินะสะเจนะสวัตถิหงตูสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปันเนนะสุเทสิตานิกิจจปิเตหนติผู้สัมปม มันตานนเตผวันัทธมามาทิยันติอิธรรมปีสังเคระตะนันปณีตังเอตินาสจนนัสวัตเติโหตุสหาวะสะทัทสะนัสัมปะทายะสัตตยะสุขธรรมมาชะหิตาผวันติสกายะทิฏิวิจิกิจชิตันจาสีลำมพะตังวะปิยะันติหิกิจิจัตูหะปายเยหิจัวิปมุตโตจะจาพิสถานา นิ่อภพโพตกการตุงมอิธังปิสังเครัตังปณีตังเอตินัสเจนัสวัตติโหตุกิจาปิโสกมังกัโรติปาปักกังกายเยนะวาจะยุทธะเจตสาวาอภมโพโสตสาะปะชิชะทายะอภพภตาทิทะปะทันสาวุตาอิธังปิสังเครัตังปณีตังเอตินัสสเจนัสวัตติโหตุ ว่านำปะคุณเพยะถาภูสิคังเคขิมหามะนมาสีปัทังสังมิงขิมเฮตะทูปะมังธรรมาวรังอัเทสัยยินิพานนคามิปารมันทิตายอิธรรมปีพุทธเทรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวรติหูตุวโรุวะรันยุวารถวะระหารรอนุตตารุธรรมาวรังอัเทสยิอิธรรมปีพุทธเทรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวรติหูตุขีนางปุระนัง นาวังนัตถิสัมภาวังวิรัตจิตายติกีพระวาสมิงเตคีนาพีชาวอาวิรุีฉชนทานิพันติทีรยายยถาธรรมยามปะทีปูอิธรรมปีสังเครตตานังปณีตังเอเตีนัสเจนสัสวรติหูตุยานิทาปุตานิสมาฆตานิกุม,มานานิวายานิวาอันตัลิขีตาถาฆตังเทวนมนุสักูชิตังพุทธังนามาสามะสุวตติหูตุ านิทาปุตตานิสมาขตานิกุมานานิวายานิวะอันตริขีตถาขตังทิวามนุสสปูชิตังธรรมะนิมัสสะสุวัตติหงตุยานิทาภูตานิสมาขตานิกุมานิวายานิวะอันตริขีตถาขตังทิวามนุสสปูชิตังสังฆังนิมัสสะสุวัตติหงตุอานานันติยะปริสสะพะโรขวินิมุตโตสัพะสันตาปวชิตโตสัพะเวระมตติกันโตนิผุโตจัด ตุวังพระวัพพีติยวิวัชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัฏว,วันตระยูสุขีทีคายุกุภวะอภิวาทานาสีลิาสานิจาวุธาบันจานัยนจัตตารุธรรมาวัณน,นติอายุวันูสุขังพรังิอเอวัมเมสุตังเอกัรรยางสมัยยังควะควะขยัยังวิหารติ Hora, พยาสิเสีสถิตพิภูสหัสเสนตันตาโหพะวาวพิขูอมันเตสรสัพพังพิขเวอาทิตตังกิจังพิฆเวสัพพังอาทิตตังจักขูพิขเวอาทิตตังรูปาอาิตตัจักขูวิญญาณอาทิตตังจักขุสัมผัสสวะที่ตัวยมปิทังจักขูสัมผัสปัจจะยะอุปชติเวทิตังสุขังวะอโธมสุขังวะตัตามเปียทิตตังเกณนะอาทิตตังอาทิตตังราคันคินาโทสักีนาโมหคินาทิตตังชาติยาชรามารณีนาสกหิบริเวเทนทุกข เหหิโมมะนาสีหิปยาสีหิทอาทิตตันติวาธามิโสตติอาทิตตังสัทธาอาทิตตัสุตะวิญญาณอาทิตตังสุตตสัมผัสโสทิตยยมปิทางสุตตสัมผัสปัจจยาวัชติเวทายตังสุขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังกีนาอาทิตตังอาทิตตังราคันกีนาทุสกกีนาโมหกีนาอาทิตตังชาติยะชารามารณีนาสุขีหิปริเวธีทุเกมหิโมมะนาสีหิปยาสีหิอาทิตตันติวาธามิ ขานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาขานังวิญญาณังอาทิตตังขานาสัมผัสวุทิตย์ตัยมปิทางขานาสัมผัสปัจจจยาวประชัติเวทายิตังสุขังววะทุกขมสุขังววะตังปิอาทิตตังกีนาอาทิตตังอาทิตตังคาาคานกีนาทักีนามอาทิตตังชาติยาชารามะรณเนนโสโกีหิปริเวทหิทุกีหิมมานาศีหิปยาสีหิอาทิตตังติวาธามิ ชีวหาอธิตารสาอธิตาชีวห h a วิญญาณาอธิตัชญญตงชีวหาสัมผัสสวัสดิตัวยำปิทางชีวหาสัมผัสปัจจียวประชิเมทายตังสุข